ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มีวาระในตัวของมัน เราอยู่ในโลกที่เปลี่ยนแปลง วันนี้สุข พรุ่งนี้ทุกข์ วันนี้หัวเราะ พรุ่งนี้เราอาจจะต้องร้องไห้ แม้ว่าสิ่งต่างๆ สถานการณ์ต่างๆ จะเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะเป็นการเปลี่ยนในทางที่ไม่ดี อย่าให้เราขาดความชื่นชมยินดีในการดำเนินชีวิต ทุกอย่างมีวาระ ทุกอย่างมีเวลาให้เราชื่นชมยินดีในวันเวลาที่เหลือที่พระเจ้าทรงประทานให้กับเรา ทุกๆวันเป็นวันที่พระองค์ทรงตั้งไว้ให้แก่เรา ให้เราสรรเสริญและชื่นชมยินดีในพระองค์ ในทุกสิ่งที่มี ที่เป็น ที่เผชิญ ขอพระเจ้าเสริมกำลังและสถิตอยู่กับเราในทุกย่างก้าวของชีวิต จงชื่นชมยินดีในพระเจ้าทุกเวลา